เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำ
แสบนักนะ ล็อกประตูจะไม่ให้ฉันเข้ามาใช่ไหม
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เธอตีหัวฉันเหรอ
ใช่สิ ฉันเนี่ยจะใช้ไอ้นี่ตีหัวคุณให้ตายไปเลย ฉันเนี่ยนะยอมตายดีกว่ายอมให้คุณมาย่ำยีฉันแบบนี้
เอองั้นตีเลยเอาเลยเอาเลยตีแรงๆเลยตีเลยนี่
คุณอย่าท้าฉันนะ
เอาเลยเอาเลย
ฉันตีจริงๆนะ
ตีเลยตีแรงๆเลยตีเลยเอาเลย
ตีจริงๆนะ
เออ
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมคุณใช้มุกแบบนี้อะ
นี่ ทำเป็นปากกล้าขาสั่นนะฮะ โอ้ย เลิกเล่นได้แล้วนะเหนื่อยแล้ว โอ้ย มา มานอนเถอะมา
โอ้ยนี่คุณทำอะไรอะคะคุณเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยเอาเปรียบผู้หญิงสุดๆไปเลยนะ
เฮ้ยอะไรของเธออีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ยไอ้ตา
ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
จะทำอะไรอะไอ้ตา
ลงมา
อะไรของเธอเฮ้ย
บอกให้ลง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เจ็บ อะไรเนี่ยอาริตาฮะ นี่มันเตียงนอนฉันนะ นี่ เธอมานอนนู้นนี่นะเก้าอี้นั่นน่ะ
นี่ คุณมีความเป็นสุภาพบุรุษบ้างไหมเนี่ยฮะ ให้ผู้หญิงไปนอนเจ็บๆแบบนั้นได้ยังไง
ก็ให้นอนด้วยกันก็ไม่นอน ก็ไปนอนก็ต้องนอนตรงนู้นดินี่มันเตียงฉันนอนด้วยกันไหมล่ะ
ไม่เอา นี่คุณไปไกลๆไปง่วงนอนแล้วจะนอนแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้วะ
ผู้ชายอะไรไม่รู้ว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย
ฮะบอกว่าหลับแล้วไง
หลับแล้ว ฉันหลับแล้วนะคุณอย่ามาปลุกฉันนะ
นอนเข้าไปได้ไงวะ โอ้ย
เสามานี่นะ อย่าห่างเลยนะ
จัดการมันเลย
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ ลง ดูแลเสาเอง
ดีมากจ้ะฉันรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะ
แน่นอน
เฮ้ยอยู่
อ๋ออยู่พอดีเฮ้ย ชินพัฒน์อยู่นี่เปล่า
ชินภัทรคนดีของพี่ มันเอาปืนมาลักพาอาริตาไปแล้ว
อ๋อ ก็เลยต้องมานั่งซดเหล้าอยู่แบบนี้โถไอ้คนเลว
ใช่
แข่งกี่ทีก็แพ้ตลอดใช่ไหมคะรองขา
ใช่แล้ว เฮ้ย ดีนะทำเมียกูมึงเจ็บ
เฮ้ยอยู่หน้าดิ
เรียกพวก
ว่าไง
เรียกพวก
ผมมีข่าวไม่ดีมาบอกครับลูกพี่ มีคนงานเห็นนายชินภัทรกาลิตาได้กันในกระท่อมท้ายสวนยางครับลูกพี่
ว้ายเฮ้ย ว้าย
ลงลง ลง
ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกิน ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว ส่วนหนึ่งในใจของฉันก็กลัว บอกกับหัวใจตัวเองทุกที บอกมันทุกวันให้มันหยุดรักเธอ รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆ ฉันรู้และพอเข้าใจ เตือนตัวเองเอาไว้ ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย สั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้ง